ร้านไหนอร่อยนะฉันจะเคยพลาดนี่พวกแกเอ้ยเป็นร้านมาม่าเกาหลีมาม่าต่างประเทศมีหมดวันนี้อยู่กับร้านแม่ย่าโมเส้นบะหมี่ร้านเขาก็หาไม่ยากดอกอยู่ในเมืองโคราชเองนี่แหละอยู่สนามกีฬากลางแถวสามสิบกันยาพอมันสู้เองก็ไปลิ้นน้ำออกก็มาม่าแห้งเนาะเองก็ใส่เครื่องปรุงเราก็ใส่ไข่กุ้งพวกแกก็ดูดูปลาไหลมันน่ากินไม่เหล่าแม่นายฉันบอกว่าอร่อยหม้อโล่งแท้ๆพวกแกเอ้ยเห็นแบบนี้นะไม่ได้จืดจองลองดอกหนารสชาติไอ้ยังเข้มข้นถูกใจพวกฉันแท้ๆแล้วมาม่านะเขาก็ไม่ได้แพงดอกห่อละสี่สิบเก้าบาทถ้าไม่ยามมดหลายก็ใส่ท็อปปิ้งแค่อย่างสองอย่างก็ได้แค่นี้ก็อร่อยแล้วพวกแกเอ้ยแล้วแม่นายฉันก็ยังไม่อิ่มก็ไปเอารสมาล่ามาต่อที่นี่อันนี้จะเป็นรสมาล่าแต่มันเป็นน้ำพอได้สดน้ำร้อนๆเผ็ดๆเอากับบรรยากาศตอนพวกฉันมานี่ฝนน่ะลืมแสะๆเลยดิสดน้ำมันร้อนคือจะมีแรงเสียงว่ะคือจะโล่งคอโหกดีแท้เนาะใครจะมาเดินร้านเขาเปิดหม้อแจ้งนั่นแหละเขาเปิดตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงตีสี่แล้วก็เปิดทุกวันนะไม่มีวันหยุดดอกมาหานั่งกินมาม่ากินบะหมี่มานั่งเล่นชิวๆก็ได้ร้านเขาเปิดแอร์ให้เย็นจ่อยก็บอกว่านั่งได้หม้อแจ้งแล้วอันนี้ก็ทีเด็ดของเขาดอกหนาต๊อกบกกีอย่าว่าแต่แม่นายชอบเลยฉันก็ชอบกินไปมันจิ้นหนืดๆอย่างอร่อยใครเคยกินต๊อกบกกีแล้วจะรู้ว่ามันอร่อยกินดอกเกียวก็ถ้วยละเจ็ดสิบเก้าบาทไอ้ยังถูกอันนี้ก็จะเป็นมาม่าเกาหลีท็อปไข่กุ้งล้นๆเลยแล้วอันนี้ไข่กุ้งแท้ๆดอกนาไม่ใช่ไข่ปลาหมอคางดำอัศจรรย์สุดแท้แล้วราคาก็ไม่ได้แพงดอกราคาเก้าสิบเก้าบาท